ในคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์ม Blaze กันนะครับ นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกก็แค่บอกเฉยๆ Hello Minecraft Gamers Let's ทำบ้านให้เสร็จดีกว่ามาทำบ้านให้เสร็จดีกว่ามาวันเนี้ยมานี่มาทำบ้านให้เสร็จกันนะครับผมหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยตอนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับทำบ้านมานี่อย่างนานนะครับซึ่งข้างในยังไม่เสร็จเดี๋ยวผมกะว่าจะตกแต่งข้างในนี่ซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันนะครับซึ่งอย่างอื่นที่ว่านี่ก็ปกคลิป spoil ไปแล้วไปทำ Blaze farm ยังไงไรแม่อุ้ย โอ้โหมันถึงก็หยาบเลยแล้วก็ตอนนี้หมวกใกล้พังแล้วเนี่ยเดี๋ยวซ่อมซะหน่อยดีกว่าเพราะว่าผมต้องซ่อมซะหน่อยละซ่อมแบบหยอกๆอันนี้ซ่อมหยอกๆเปียงโอเคนี่ซ่อมแบบหยอกๆก็เดี๋ยวทำ coarse dirt แล้วก็เอาดินในกล่องเอาดินในกล่องมาแล้วก็ทำแบ่งห้องปุ๊บแล้วก็ขนย้ายของเข้าข้างในพอวันนี้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมต้องขอโทษอย่างหนึ่งเลยคือผมไม่ได้ลงคลิปมาเกือบอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามันช่วงสงกรานต์นะครับผมก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆสงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นน้ำหรอกแต่แค่แบบก็อยากพักผ่อนบ้างง่ายๆคือขี้เกียจแหละ ก็คือมันสงกรานต์ก็อ้างไปงั้นแหละก็เอาสงกรานต์มาอ้างแหละจริงๆก็ขี้เกียจแหละขุด gravel ตรงนี้มี ขุด gravel ไปแล้วฮะ ผมว่าผมลองนี่ดีกว่าวะ เรามาลองทำการ ปี ว้า สบายเฮ้ยผมขอปรับนิดนึงนะพอดีว่าโหลด OptiFine มานะครับพอดีโหลด OptiFine มานี่ไม่ต้องใช้แบบว่าไม่ต้องใช้นี่แล้วอันนี้ไม่ต้องใช้แล้วใช้นี่เอานี่ กดซูมได้เป็นไงก็เอาดินมาปึ๊บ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 แล้วก็ coarse dirt ปึ๊บโอเค บล็อกหมดตอนนี้นี่บล็อกหมดนะครับ coarse dirt หมดตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมยัง แบ่งห้องไม่เสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่บล็อกหมดกระดานหารต้องไปขุดมาเพิ่มโอเคได้เดี๋ยวคนเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับgravel แถวนี้ <laughs> นี่ไงไปเอาอีกนิดนึงเอาไปเพิ่มนิดนึงเอ้ยตัวนี้มีถ่านว่ะถ่านนี่ห้ามพลาดเลยเนี่ยต้องขุดเนี่ยแต่จริงๆถ้าคลิปนี้เดี๋ยวผมทำฟาร์ม blaze rod เรียบร้อยแล้วผมก็คงไม่น่าจะต้องการถ่านขนาดนั้นแล้วนะเพราะว่าเราสามารถใช้ blaze rod ในการเป็นเชื้อเพลิงเผาได้นะครับคือเดี๋ยวนี้นี่เขานิยมมาทำฟาร์ม Blaze กันนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยก่อนจะไป blaze rod farm เรามานี่ก่อนดีกว่ายังไม่พูดถึงเรื่องนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยทำสลับกันไปเงี้ยสลับมั่วๆไปเงี้ยเนี่ย ปึ๊บโอเค ตรงนี้กำแพงตรงนี้เสร็จไม่พอว่ะนิดเดียวเองอ่ะมันนิดเดียวเอง นิดเดียวเองอะเนี่ยแถวนี้นะฮะมี gravel หรือเปล่าฮะให้ผมว่าผมมาไกลเกินแล้วว่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่เจอแล้ว gravel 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 โอ้ยโอ้ยลงเบาๆไม่ได้ไงวะเนี่ยฮะ อุ้ย ตาดีนิดนึงนะโอ้โหตาโคตรดีอ่ะจริงๆก็ไม่ใช่หรอกคือจริงๆผมใส่แว่นออฟตัสคือแว่นออฟตัสอ่ะมันทำให้สายตาเรามันเฉียบคมขึ้นนะใครไปรู้ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นคือตั้งแต่ผมใส่แว่นออฟตัสเนี่ยคือสายตาผมไม่เฉียบคมแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะซื้อแว่นออฟตัสนะครับก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใส่โค้ด PREMOUS นะครับรับส่วนลด100 บาทแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าใครที่สั่งซื้อแว่นออฟตัสเนี่ยตั้งแต่คลิปนี้นะจนถึงสิ้นเดือนเมษาใครที่สั่งซื้อแว่นออฟตัสเนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะครับลุ้นรับ pickaxe ของแท้จาก Mojang ไปเลยนะครับเป็นคล้ายแบบเหมือนที่ผมเคยมีอ่ะแต่ที่ผมมีนี่คือของปลอมนะครับอันนั้นสั่ง Shopee มาแต่คืนนี้นี่ของแท้นะจาก Mojang เลยนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับ10รางวัลนะครับประกาศผลวันที่1พฤษภาคมนะครับใครที่สั่งซื้อนะแล้วก็ใส่โค้ดนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับตั้งแต่วันนี้ถึง31เมษายน31แรม31เมษายนมีที่ไหนล่ะนะเราขุดนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปสำรวจ Temple นี่ว่าโอเค stack หนึ่งกับอีก12นะโอเคไปแล้วเราไปวัดตรงนู้นดีกว่าไหนดูซิครับว่าในวัดนี้มันมีอะไรอยู่โอ้สวัสดีฮะ โอ้ยเฮ้ยทำไมปักทอสว่ามืดขนาดนี้ปักทอสซะหน่อย มีทองนะฮะเหล็กไม่ต้องนะฮะ แล้วก็มาดิ นั่นแหละเอ้ย ขุดขโมยมาข้างในเนี่ยขุดทะลุเข้ามาใครไป โอ้ทองเยอะแยะเลยขอบคุณครับผมแล้วก็ piston เนี่ยของดีของฟรี เนี่ยโอ้โห sticky piston เนี่ยของดีบอกเลยนี่ผมว่าเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเนี่ยเราต้องทำอันนี้ละ เราต้องทำฟาร์ม creeper ละไม่งั้นไม่ได้ตอนนี้คือผู้เนี่ยต้องใช้เยอะเลยห้องนี้จะเป็นห้องที่ปิดตายเลยนะฮะเป็นห้องใต้บันไดที่ผมคิดว่าห้องมันเยอะแล้วก็เลยกะว่าจะปิดไปเลย ไม่ใช่อะไรคือห้องมันเยอะแล้วไงโอเคตอนนี้เราแบ่งห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมีห้องหลายห้องให้เลือกใช้เลือกสรรกันเลยทีเดียว เฮ้ยตรงนี้ไปเสร็จ โอเคเรียบร้อยตรงนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้น่าจะเสร็จน่าจะหมดแล้วนะ ตอนนี้ผมแบ่งห้องหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เราต้องขนย้ายของต่างๆนานาเข้ามาในนี้โอเคนะครับเอากล่องมานะฮะเดี๋ยวเราไปวางกล่องกันก่อนปึ๊บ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 โอเค ประมาณนี้ไปก่อนกล่องประมาณนี้นะครับและตรงนี้เดี๋ยวก็กะว่าจะทำเป็นfurnace สัก3แล้วก็สูง4นะครับตรงนี้น่าจะเป็น chandelier นะตรงนี้เนาะ chandelier ห้อยมาเนาะโอ้ยรู้ละเอาเป็นนี่ดีกว่าไม่ต้อง chandelier หรอกเอาเป็นแบบอันนี้ธรรมดาโง่ๆเนี่ยตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บ2แล้วก็ปึ๊บโอเคไม่สวยเท่าไหร่นะจริงๆก็ไม่ได้สวยหรอกแต่ก็ให้มันแสงสว่างดีกว่าใช้ท็อตอะโอเคตอนนี้เราขนย้ายของมาเกือบหมดแล้วเหลือข้างนอกข้างหน้าตรงนี้โอเคก็ตกแต่งภายในนะฮะ โอเคหมดแล้วตอนนี้โอ้โห เรียบร้อยแล้วดูครับ ตอนนี้ผมได้ทำการขนย้ายของมาเป็นที่เรียบร้อยก็ประมาณนี้ก่อนตอนนี้ยังไม่ตกแต่งอะไรมากเอาแค่แบบขนย้ายของมาคือไม่ใช่อะไรโอ้ เพิ่งเห็นตรงนี้ยังไม่เสร็จนี่ว่าโอ้โหพลาดได้ไงวะเนี่ยเราโชคยังดีที่มี coarse dirt อยู่แล้วก็ดินมา เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว EP ถัดไปอ่ะผมจะมาตกแต่งห้องละ1 EP แล้วกัน คือตอนนี้นี่คือ EP นี่คือขนย้ายของเข้ามานี่นะครับเป็นห้องเก็บของ เดี๋ยวตอนหน้าผมก็จะทำห้องสักห้องนึงตกแต่งสักห้องนึงแล้วก็ไปทำอย่างอื่น โอเคมาถึงเวลาแล้วล่ะนะ ตอนนี้ที่จะต้องทำ Blaze farm นะครับ กว่าจะได้ทำ Blaze farm ตอนนี้นี่ <laughs> ผ่านมาชั่วโมง ตอนนี้นี่ที่ขุดใกล้จะพังละ เราไปซ่อมที่ขุดก่อนโดยการไปแลกนะครับทำการไปแลกมา นี่ 13 นะครับ แลกมาปุ๊บ แล้วก็แลกกระดาษด้วยอะปึ๊บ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 โอเค แล้วก็แลก mending ไว้เล่มหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อย 2 เล่ม อันนี้เป็น efficiency 4ปึ๊บปึ๊บ silk ไม่ต้องคิดอะไรมาก silk silk pickaxe lucky pickaxe อ่ะปึ๊บอ่ะฮะ ผมกะไว้นะ ผมวางแผนไว้เดี๋ยวผมกะว่าจะเอาห้องนี้แล้วกันเป็นห้องเอาไว้โชว์จึบจึบ <laughs> นี่ไปก่อน นี่ตกแต่งแบบนี้ไปก่อนนะลวกๆก่อนนะลวกๆก่อน ตอนนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับการตกแต่งภายในที่ตกแต่งแค่ยังไม่แบบตกแต่งขนาดนั้น คือตกแต่งแบบลวกๆ ก็การทำฟาร์ม blaze rod เนี่ยผมไปดูมาละ มันต้องใช้กระจกนะ ซึ่งกระจกตอนนี้ <sighs> อย่างที่เห็นมีแค่นี้ เอาทรายเต็ม1 shulker box แล้วกันนะ ประมาณนั้นน่าจะพอละ ขุดตรงนี้ไม่น่าจะดีแล้วเนี่ย ขุดตรงนี้มันใกล้เกินไป เดี๋ยวมันจะความสวยงามมันจะหายไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปขุดไกลๆก่อนแล้วกัน เฮ้ย หมู่บ้านตรงนี้ก็มีเหรอ โอ้โห หมู่บ้านเยอะจังวะ โอเคเอาไปว่าขุดตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะปรบมือเพื่อจะให้เป็นการ time lapse ไปตอนนี้ผมได้ทำการขุดทรายมาได้เต็มกล่อง shulker box เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เกินมาอีกประมาณ3 stack ครึ่งแต่ไม่เป็นไรนะครับ เกินดีกว่าขาด ก็ผมไปเห็นตรงนู้นนะครับ มันมีportal rune อยู่ เดี๋ยวก็กะว่าจะไป portal หมู่บ้านใหม่หรือวะนะเขียน portal rune ตรงนี้นะฮะ โอ้ มีเป็น glittering melon มีเมลอนแล้วก็อะไรวะเนี่ย obsidian มา โอ้บล็อกทองตัวนี้ ขุดบล็อกทองไปนะฮะ กลับบ้านไปเผาทรายกันนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาแหละเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อที่สุด โอเคนะครับ ประมาณนี้ นี่คือใช้ถ่านหมดเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราได้ blaze farm มาเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องใช้ถ่านในการเผาอีกต่อไปแล้ว เราก็แค่เอา blaze rod มาเผาแทนนะครับ ซึ่ง blaze rod เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีเชื้อเพลิงที่สามารถจะเผาได้ 12 บล็อกนะครับ 12 อย่าง 12 ชิ้น ซึ่งมันก็ดีกว่าถ่านนะครับ เพราะว่าถ่านเนี่ยมันเผาได้แค่ 8 ก็จากนี้ก็รอนะครับรอเท่านั้น รอมันเผาเสร็จ และตอนนี้ก็ได้กระจกมาแล้ว นะหมดยังเนี่ยหมดแล้วนะครับตอนนี้ได้กระจกมาประมาณนี้นะครับโคตรเยอะคือเหลือเฟือเลยเหลือนะเหลือเฟือเลยอะคือจริงๆก็ขุดมาเผื่อด้วยแหละนะเพราะว่าอนาคตเราจะได้ทำฟาร์มที่อื่นๆที่ต้องใช้กระจกนะครับก็เลยเอามาเผื่อนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่านะเดี๋ยวฟาร์มนี่ผมกะว่าจะเอาเป็นกระจกขาวแล้วกันนะน่า จะสวยนะกระจกขาวทำเป็นสีขาวปึ้งขาวปึ้งขาวปึ้งเอาหมดเลยตอนนี้นี่คือกระดูกหมดกระจกขาวคาไปปึ้งเรียบร้อยกระจกขาวโอเคแล้วก็ hopper สัก4ไปแล้วก็ถังใช่ต้องเอาถังไปเยอะเลยนี่ว่า เอาถังไปเยอะๆเลย4ถังแล้วกัน4ถังโอเค4ถังพอไปนรกกันดีกว่านะครับทุกท่านก็ผมคิดว่านะคือตรงเนี้ยคือผมไม่ค่อยอยากจะทำฟาร์ม Blaze ตรงนี้เท่าไหร่อันนี้เนี่ย อันนี้มัน ตายไปซะคือผมไม่ค่อยอยากจะทำฟาร์มตรงนี้เท่าไหร่อ่ะคือตรงเนี้ยอนาคตผมวางแผนว่าผมจะทำฟาร์ม Wither Skeleton ตรงเนี้ยกะว่าจะทำตรงเนี้ยแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าผมทำฟาร์ม Blaze ไปอ่ะมันจะไปทับกับฟาร์ม Wither Skeleton ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงอ่ะท่านมี spawner 2ที่ก็นี่แหละตรงนี้เจอ1เจอ spawner อยู่1ว่าไงว่าไงว่าไงตรงนี้มี1ที่และตรงนู้นมีอีก1โอ้ มันเกิดได้ไงมันเกิดได้ไงวะเนี่ยฮะก็ตรงนู้นมีอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งมันทำไม่ได้มันไกลกันเกินอ่ะคือตรงเนี้ยมันมีตรงนี้1ที่ แล้วก็ตรงนู้นอีก1ที่ซึ่งมันอยู่ห่างกันมากมันอยู่กันแบบห่างกันจัดๆน่าจะต้องไปหา Nether Fortress ที่อื่นคือจะทำทั้งทีก็กะว่าให้แบบทำสัก2ฟาร์มติดกันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าโชคดีหน่อยก็สัก3 spawner ติดกันอ่ะแต่นี่คือมันไม่ติดกันอยู่ห่างกันอ่ะโอ้นี่ไง เจอแล้วไงอย่างเร็วเจอแล้วตรงนี้อีกที่หนึ่งนะฮะ หรือมันคือที่เดียวกันวะเอาเงียบโอเคนะครับตรงนี้คือน่าจะที่ใหม่นะขอทำการขุดอันนี้ เพราะว่าจะได้ไปวางตรง spawner ให้มันไม่เกิดโอเคตรงนี้มันเป็น spawner ที่มันห่างไกลจากโลกภายนอกนิดนึงโอเคงั้นเปลี่ยนโอเคเจอที่ที่3ที่ตรงนี้นี่ขอนะขอให้มีนะ ขอร้องอ๋อตรงนี้มี1อ๋อใช่ตรงนี้มี1ละขอ spawner ที่มันอยู่ติดกันหน่อยครับ spawner ที่อยู่ติดกันหน่อยครับหรือถ้ามันหาไม่เจอจริงๆก็ต้องจำเป็นต้อง เอานี่แหละเอา spawner 1อันนี่แหละนะไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคได้ไป โอ้ยเอาท้องโบท้องมันโบยิงไม่โดนคืออะไรวะเมื่อกี้ยิงทะลุท้องโอเคก็ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะอะไรมาเนี่ยฮะ โอ้ drop เฉยโอเคอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้คือพลุจะหมดแล้วนะครับแล้วผมก็ไปสำรวจมาก็ไม่เจอที่ดีๆเลยขอกลับไปตี creeper ซะหน่อยผมจำได้ว่าในพีระมิดอะผมลืมเก็บไอ้นั่นมา gunpowder แล้วพลุน่านไงตัวโอเคเจอแล้วตรงนี้อยู่ตรงนี่ไงนี่มี14 gunpowder นะครับจำได้ลืมเก็บตอนนั้นนี่นะฮะถึงเวลาที่ต้องมาฟาร์ม creeper ละเพราะ เฮ้ยแล้วผมโอ้ย <laughs> เล่นมาตั้งนานนี่เวนลืมเปิดไฟแต่เมื่อกี้หน้ามืดๆนิดนึงลืมเปิดไฟหน้ามืดจัดเลยโอ้ย เพิ่งเห็นว่ามี Badland โอ้โห ตรงนี้มี Badland นะครับ ผมเพิ่งเห็น โอเค ตายไปซะปึ๊บ โอเค ตายไปซะ 33 แล้วเนี่ยนั่นได้เยอะอยู่ นี่ไงปึ๊บ โอ้ นี่ไง เยอะแยะเลยเนี่ย2 stack กับอีก 11 เมื่อกี้เราไปทางซ้ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นรอบนี้เราไปทางขวาบ้างดีกว่า โอเค เจอ Nether Fortress หวังว่าตรงนี้จะมีนะอันนี้ไงเจอหนึ่งละ เจอ spawner หนึ่งละตรงนี้ โอ้ย หัวโคกไปไงหนึ่ง spawn อุ้ย อุ้ย โอเค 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 that's great that's great I think น่าจะใกล้กันแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค โอเคไอ้นี่มันอะไรอะไรยุ่งอะไรฮะ เจอแล้วว่ะผมว่าผมเจอที่ที่เหมาะละ ตัวนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งโอเค ก็คือถ้าห่างกันไม่เกิน 32 บล็อกก็คือถือว่าเยี่ยม ถือว่าโอเค ไปถึงเวลาที่ต้องทำฟาร์ม เอ้ยเอ้ยตายซะก็เอางี้ดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะปรบมือทีเดียวนะ เรามาดูตอนที่ผมเคลียร์เสร็จแล้วดีกว่า แล้วเข้ามาทำพร้อมกันนะ ไป เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมขุดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับโล่งๆนิดนึงแล้วก็ตรงนู้นก็ขุดเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราเตรียมพื้นที่สำหรับการทำฟาร์มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือการทำห้องก็อันนี้ก็สูงไป 10 บล็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วปั๊บปั๊บโอเค เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอากระจกมาวาง เรียบร้อย ตอนนี้วางกระจกไปแล้วนะครับ ทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้ทั้ง2 spawner เลยตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ถึงขั้นตอนที่ผมคงต้องขุดเป็นทางไปนะครับ ลาวาไหลได้ 8 ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่ช่องสุดท้ายใช่ไหมโอเค อย่างนี้น่าจะได้ โอเค ตอนนี้เรามาทำทางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะลงมาตรงนี้ มารวมกันอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวอุดตรงนี้ด้วย อุดรูตรงนี้ อุดรูตรงนี้อ่ะฮะ อย่างนี้ แล้วมันจะไหลมาตรงนี้ ไหลมาตรงนี้ แล้วไหลมาตรงนี้ ไหลมาตรงนี้ แล้วก็มาลงอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็เปลี่ยน Nether brick ไปเลย แบบนี้คงไม่เป็นปัญหาหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาลาวามาลาดอยู่ดีนะครับ และตรงนี้เราก็จะไม่เห็นละ มันเป็นลายแบบนี้ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมปรบมือแล้วตรงนี้มันจะเปลี่ยนหมดเลย ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นแบบ Nether brick หมดเลย 1 2 3 เรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้กลายเป็น Nether Brick หมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยดูก็ผมก็ได้เปลี่ยนตรงนี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็น Nether Brick หมดแล้วนี่ดูสวยงามขึ้นเยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมว่าผมต้องกลับไปเอาถังละตอนนี้คือถังเรามี4ถังทำไมไม่เอามาเยอะๆกว่านี้วะผมก็ไม่เข้าใจตอนเตรียมมันไม่เตรียมมาเยอะๆแล้วก็ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ่าฮะอย่างนี้ก็ตอนนี้ก็ปิดไปโอเคตอนนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้ตี มันนะครับ แบบนี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาป้ายอีกใช่ต้องไปค้าป้ายอีกนี่ว่าค้าป้ายปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปตักลาวาเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปตักลาวาต้องกลับบ้านไปทำถังก่อนถังไม่นิดเดียวก็ไม่ได้ไกลนะเนี่ยก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นี่ว่า สบายสบายดิ12โอเค12ก็ได้แหละรวมกับอันที่มีอยู่ก็เป็น16ถ้าการคำนวณไม่ผิดพลาดต้องมาโอเคพอดีเลยว่ะ แล้วก็นี่แล้วก็อีกถังหนึ่งตรงนี้โอเค ไม่ไหลลงมาตรงนี้นะฮะ โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยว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 ใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อ๋อ ไอหมูป่าบ้าคลั่งนี่แม่งบ้าแล้วโอเคนี่แล้วก็ นี่โอเค เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก่อนครับผมใจเย็นฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่ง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 ใจเย็นใจเย็นนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น กระจก กระจก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทำฟาร์มฉันพังอย่ามึงอย่านะ โอ้นั่นไง นี่ไงมาละมาละมาละ มาแล้วมาแล้วโอเคลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ลงมาแล้วโอเคโอเคโอเค อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อย นี่ไงเต็มเลยเนี่ยปามปามแล้วนี่ก็ซ่อมไปได้มาเท่าไหร่ครับ ได้มาตอนนี้9แล้วนะโอ้โห41แล้วว่ะดูดิโคตรเร็วไม่ใช่เนี่ยอันที่เก็บมาก็ฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับคือมันก็ไม่ได้อัตโนมัติอะไรหรอกคือเราก็ต้องมานั่งยืนตีมันเนี่ยแล้วก็ตีไปแล้วก็ตีไปแล้วก็ตีไปเป็นฟาร์มเลเวลเบื้องต้น อันนี้คือเป็นฟาร์มแบบ beginner อะ beginner เลยอะเอ้ยงี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนกำแพงนี่เป็น nether brick ดีกว่าโอเคปรบมือแปะเดียวแล้วมันจะเสร็จทันที เสร็จ นี่แล้วก็เป็นห้องที่เต็มไปด้วย Nether Brick น่าจะเสร็จจริงๆละอันนี้เสร็จจริงๆละก็เดี๋ยวผมมาทดลองดีกว่าทดลองว่าถ้าผม AFK 1 ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ blaze rod เยอะแค่ไหนตอนนี้มี64 12โอเคเจอกันอีก1ชั่วโมงก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผม AFK มาจริงๆก็ไม่ถึง1ชั่วโมงหรอกแต่ว่าระหว่างที่ผม AFK เนี่ยผมก็ค้นพบปัญหาหนึ่งนะครับก็คือว่าจุดที่มันมารวมกันตรงเนี้ยมันเนี่ยอยู่ไกลเกินไปแล้วทีนี้พอมันอยู่ไกลเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ spawn ตรงนี้ spawner มันก็ไม่ทำงานเนี่ยดูดิ เนี่ยสังเกตตรงนี้คือมันนิ่งไปเลยอันนี้คือ spawner ทำงานนะเนี่ยหมุนๆเนี่ยแต่ถ้าเราออกห่างเกินไปปุ๊บ นิ่งผมก็เลยต้องแก้ใหม่นะครับต้องมาแก้ต้องหาจุดที่แบบว่าจุด AFK ที่จะสามารถเกิดได้ตลอดเวลานี่เองคือเราทำจุดที่มันนี่ไกลเกินไปก็เดี๋ยวขอทำการนี่ก่อนแล้วกันนะ ต้องเข้าไปอุดรูตรงนี้ก่อนโอเคอุดรูไปปั๊บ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 โอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมรอแก้ให้เสร็จเลยดีกว่าแล้วมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะตอนนี้คือแบบงั้นเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะนานคลิปจะนานนะ ตอนนี้ผมแก้เรียบร้อยแล้วคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ก็โอ้โหหน้ากระแทกก็ตอนนี้ก็แก้เรียบร้อยนะครับก็เอาให้มันไหลขึ้นมาตรงนี้ไหลขึ้นมาตามทางนี้ปุ๊บแล้วก็ไหลมาปุ๊บปุ๊บทางก็จะคดโค้งคดเคี้ยวหน่อยมั่วๆหน่อยไหลมาตรงนี้ ไหลมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับให้มันย้อนขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จุดที่สามารถทำให้มันทำงานได้คือตรงนี้นะผมก็ได้ปักป้ายไว้ โอเคลงไปปั๊บโอเคไปแล้วก็ออกโอเคตกแต่งตกแต่งตกแต่งนิดนึงตรงนี้โอเคตอนนี้ฟาร์มก็ใช้ได้จริงๆละนะ เมื่อกี้นี่ใช้ไม่ได้เพราะมันต่ำเกินอันนี้คือขึ้นมาสูงละตอนนี้คือใช้ได้ละมาเรื่อยๆเนี่ยก็ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเยอะอยู่เนี่ยนี่แค่แป๊บเดียวได้มาเพิ่มอีกประมาณ stack นึงอะแล้วแต่นี้ไปเราก็จะมีเชื้อเพลิงใช้แบบไม่จำกัดแล้วนะครับไม่ต้องใช้ถ่านอีกต่อไปตอนนี้ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาที่ต้องมาทดสอบประสิทธิภาพของฟาร์มนี่มันจะขนาดไหนโอเคไป1 ชั่วโมงเจอกัน ก็ได้มาเพิ่มตอนแรกมีเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ว่าตอนแรกมีเท่าไหร่มีประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะประมาณนี้มั้ง แล้วก็นี่คือ1ชั่วโมงนะครับได้มาประมาณ6 stack ก็ตีเป็น10นาที1 stack คือผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้พวกเนี้ย มันไม่ยอมลงไปได้ไงเนี่ยฮะ มันขยันบินขยันลอยแต่มันไม่ยอมลงมาเนี่ยก็กลับบ้านกันดีกว่าแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปก็คือการที่ผมเนี่ยจะต้องไปทำไอ้นั่นคัดแยก item นะครับฟาร์มเหล็กนะงั้นก็ทำเป็นขวานเลยแล้วกัน ทำขวานใหม่เลยขวานเป็นอะไร Unbreaking ก็ Efficiency 3 โอเคใช้ได้อยู่แล้วก็ไปตัดไม้กันนะครับไปตัดไม้กัน ตอนนี้ได้ไม้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 stack กว่าเกือบ6 stack ไปพอแล้วแหละครับมาปึ๊บปึ๊บ58มันคงไม่เกิดบน hopper หรอกใช่ไหม ไม่น่าจะเกิดหรอกมั้ง เนาะเกมนี้ก็เรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นกล่องที่แบบเก็บดอกไม้ส่วนนี้ก็เป็น bone meal นะครับโอเคพอดีเลยว่ะ hopper พอดีเลย แต่กล่องไม่พอดีกล่องเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเอาเก็บไว้นะได้ใช้แน่นอน นี่ก็ลงมาเรื่อยนะครับเหล็กตอนนี้โอ้โห ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตอนที่7นะวันนี้ก็ทำไปหลายอย่างเลยก็มีมาทำห้องเก็บของตรงนี้ นะแล้วก็บ้านตรงนี้ก็จริงๆก็ยังโล่งอยู่แหละโอเคก็ไปเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยทำให้น้องช่องของผม